มุมมองกำลังเปลี่ยนไปนะครับ ปัจจัยใหม่ๆกำลังก่อตัว ส่งสัญญาณถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญสำหรับ Bitcoin และตลาดคริปโต นี่คือสิ่งที่คนในวงการกำลังจับตามอง เราจะมาคุยกันถึงความคิดเห็นจากบุคคลที่น่าสนใจหลายท่านเลยครับ ทั้ง Mike Novogratz Michael Saylor Cathie Wood CZ Binance ผู้บริหารจาก BlackRock แล้วก็ Raoul Pal เกี่ยวกับอนาคตความผันผวนแล้วก็วัฏจักรของ Bitcoin ก่อนที่เราจะไปคุยกันต่ออย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง coin one o one กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดมุมมองสำคัญสำคัญแบบนี้ เริ่มกันที่เรื่องความผันผวนก่อนเลยครับ ถือเป็นลักษณะเด่นอย่างหนึ่งของ Bitcoin เลย การที่ราคามันแกว่งตัวแรงๆเนี่ย หลายคนก็มองว่าเป็นความเสี่ยง แต่ก็มีอีกมุมที่มองต่างออกไปเลย
ใช่ค่ะ ไมเคิล Saylor มีมุมมองที่น่าสนใจมาก เขาเรียกความผันผวนว่าเป็นของขวัญสำหรับผู้ศรัทธา ฟังดูอาจจะแปลกๆนะคะ แต่เขามองว่าความผันผวนเนี่ยมันมีหน้าที่สำคัญ คือมันช่วยคัดกรองคนที่ไม่จริงจัง คนที่เข้ามาแบบตามกระแส หรือที่เขาใช้คำว่านักท่องเที่ยวอะค่ะ ให้ออกไป รวมถึงคนที่ไม่คิดจะใช้เวลาศึกษา หรือแม้กระทั่งกลุ่มคนที่รวยอยู่แล้วจากระบบเดิมๆ ที่ไม่ได้รู้สึกว่าต้องปรับตัวอะไร การคัดกรองแบบนี้กลายเป็นว่ามันเป็นผลดีกับคนรุ่นใหม่นะคะ คนวัย ยี่สิบ หรือ สามสิบ ที่อาจจะไม่ได้มีเงินทุนเยอะ แต่มีเวลาเยอะกว่า พร้อมจะทุ่มเทเวลาเป็นร้อยๆ ชั่วโมงเลย เพื่อทำความเข้าใจ Bitcoin จริง ๆ ความผันผวนก็เลยเหมือนเปิดช่องให้คนกลุ่มนี้เข้ามาได้ ไม่ใช่ผลักออกไป แนวคิดหลักๆ ของเขาคือโอกาสในการสะสมค่ะ หรือ stacking opportunity ความผันผวนมันเปิดโอกาสให้เราทยอยซื้อ Bitcoin เพิ่มได้เรื่อยๆ ในราคาที่อาจจะต่ำกว่ามูลค่าจริง ๆ ในระยะยาว ที่ Saylor มองไปไกลมากถึงหลัก สิบ ล้านดอลลาร์ เขาชี้ว่าถ้าวันหนึ่งความผันผวนสงบไป แล้วราคากระโดดพรวดขึ้นไปเลยเนี่ย โอกาสที่เราจะค่อยๆ เก็บสะสม Bitcoin ในราคาที่ยังพอเข้าถึงได้ ตลอดช่วงเวลา ยี่สิบ ปี มันก็จะหายวับไปทันที นี่เลยเป็นเหตุผลที่เขามองว่าความผันผวนคือของขวัญไม่ใช่ปัญหา
เข้าใจเลยครับ เป็นมุมมองเรื่องโอกาสระยะยาวที่น่าสนใจมาก แต่ถ้ามองในระยะสั้นล่ะครับ ผลกระทบจริง ๆ ที่เกิดขึ้นกับตลาด โดยเฉพาะจากเหตุการณ์แรงๆที่เพิ่งผ่านมามันเป็นยังไงบ้าง
Mike Novogratz ให้ภาพระยะสั้นที่ชัดเจนกว่าค่ะ เขาชี้ไปที่การลดการใช้ leverage ครั้งใหญ่ที่เรียกว่า big deleveraging ที่เพิ่งเกิดขึ้น ผลที่ตามมาก็คือ พวกผู้ดูแลสภาพคล่องหรือ market makers เนี่ยหายไปจากตลาดเยอะมาก ทำให้สภาพคล่องโดยรวมในตลาดมันลดลงไปพอสมควรเลยค่ะ แม้ว่าการลดลงของ leverage โดยเฉพาะฝั่งรายย่อย มันจะดีในแง่การลดความเสี่ยงของระบบในระยะยาวนะคะ แต่ในระยะสั้นตลาดมันก็เสียหาย แล้วก็ต้องใช้เวลาฟื้นตัว Novogratz ประเมินว่าอาจจะต้องใช้เวลาหลายสัปดาห์ หรือเป็นเดือนๆเลย กว่าตลาดจะสร้างเรื่องราวใหม่ๆ หรือมีแรงขับเคลื่อนกลับมาได้อีกครั้ง
ลงทุนแล้วครับ มุมมองของผู้มีบทบาทสำคัญสำคัญเขาเปลี่ยนไปกันยังไงบ้าง จากที่เคยเป็นสินทรัพย์เฉพาะกลุ่มมากๆ ตอนนี้ ดูเหมือนจะถูกพูดถึงในวงกว้างขึ้น
เปลี่ยนไปชัดเจนมากค่ะ มีคำพูดที่ค่อนข้างทรงพลังเลย มาจาก Chief Investment Officer ของ BlackRock สถาบันการเงินใหญ่ระดับโลก เขาบอกเลยว่าทุกคนต้องเพิ่ม Bitcoin เข้าไปในพอร์ตการลงทุนของตนในตอนนี้ นี่ไม่ใช่แค่คำแนะนำธรรมดาแล้ว แต่มันสะท้อนการเปลี่ยนแปลงวิธีคิดครั้งใหญ่เลย ในมุมของ ซี ไอ โอ ท่านนี้นะคะ Bitcoin มีหน้าที่สำคัญคือการเป็นสินทรัพย์ที่จับต้องได้หรือ hard asset ประเภทหนึ่ง ควบคู่ไปกับทองคำเลยค่ะ เหตุผลหลักๆ ก็คือมันทำหน้าที่เป็นหลักประกัน หรือ ballast ที่ช่วยถ่วงน้ำหนักสร้างเสถียรภาพให้พอร์ต ป้องกันความเสี่ยงจากการที่สกุลเงิน fiat ที่เราใช้ใช้กันอยู่ มันเสื่อมค่าลงนั่นเองค่ะ ขอเสริมอีกนิดนะคะ ซี ไอ โอ ของ BlackRock ก็ยังแนะนำภาพรวมว่า พอร์ตลงทุนก็ยังควรมีหุ้น โดยเฉพาะกลุ่มเทคโนโลยีที่ยังโตได้ดี แล้วก็ตราสารหนี้ก็ยังให้ผลตอบแทนเกินช่างสุจุนประมาณ หกเปอร์เซ็นต์อยู่ แสดงว่า Bitcoin ถูกมองเป็นส่วนเสริมที่จำเป็น ไม่ใช่เข้ามาแทนที่สินทรัพย์อื่นทั้งหมด
กันบ่อยมากเกี่ยวกับ Bitcoin
ถูกต้องเลยค่ะ แค t ธี วูดจาก ARK Invest ก็เป็นอีกคนที่ย้ำเรื่องนี้มาตลอด เธอกล่าวไว้น่าสนใจว่า ยิ่งมีความไม่แน่นอนและความผันผวนในระบบเศรษฐกิจโลกมากเท่าใด ความเชื่อมั่นใน Bitcoin ก็ยิ่งเพิ่มขึ้นเท่านั้น มุมมองนี้ยิ่งตอกย้ำบทบาทการเป็นเครื่องมือป้องกันความเสี่ยงจากเงินเฟ้อ หรือ a hedge against inflation ที่มีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะในภาวะที่เศรษฐกิจโลกดูไม่แน่นอนแบบนี้ เธอก็ยังคงมุมมองราคาเป้าหมายที่ หนึ่ง ล้านดอลลาร์ภายในปี สองพันยี่สิบ เหมือนเดิมค่ะ
ทั้งเรื่องป้องกันเงินเฟ้อ เป็นสินทรัพย์จับต้องได้ ดูเหมือนจะเน้นไปที่คุณสมบัติการเก็บรักษามูลค่าเป็นหลักนะครับ ไมเคิล Saylor มีมุมมองเรื่องนี้เพิ่มเติมอีกไหมครับ ที่นอกเหนือไปจากการมองแค่ราคา
Saylor ขยายความเรื่องการเก็บรักษามูลค่าได้ลึกซึ้งมากค่ะ เขามองว่าคุณค่าที่แท้จริงที่มันปฏิวัติวงการของ Bitcoin เนี่ยไม่ใช่แค่ว่ามันส่งเงินข้ามประเทศ ข้ามระยะทางเป็นหมื่นไมล์ได้ง่าย ๆ แต่มันคือความสามารถในการส่งต่อ แล้วก็เก็บรักษามูลค่าให้กับใครสักคนในอีก หมื่น วันข้างหน้า หรือแม้แต่ หมื่น ปีข้างหน้าเลยนะคะ นี่คือการก้าวข้ามข้อจำกัดเรื่องเวลาแบบที่ไม่เคยมีสินทรัพย์ไหนทำได้มาก่อน มุมมองนี้ก็สอดคล้องกับที่ Mike Novogratz พูดส่งไว้นะคะ เขาเชื่อว่าตราบใดที่ปรากฏการณ์การลดค่าของสกุลเงิน fiat หรือ fiat debasement มันยังเกิดขึ้นเรื่อยๆ ทั่วโลก Bitcoin ก็จะยังคงมีความสำคัญ แล้วก็จะถูกมองในฐานะทางเลือกหลักสำหรับการเก็บรักษามูลค่าระยะยาวต่อไปเรื่อยๆ ค่ะ
พอพูดถึงเรื่องเวลา มันก็นำไปสู่คำถามเรื่องจังหวะ เรื่องวัฏจักรของตลาด Bitcoin ซึ่งปกติเรามักจะเชื่อมโยงกับเรื่อง halving กัน
แต่เหมือนจะมีมุมมองที่ต่างออกไปเริ่มออกมาให้เห็นแล้ว
ใช่ค่ะ เราพาวนำเสนอแนวคิดที่น่าสนใจ แล้วก็ท้าทายความเชื่อเดิมๆพอสมควร เขาเชื่อว่าปัจจัยที่ขับเคลื่อน Bitcoin จริง ๆ เนี่ย มันไม่ได้ผูกกับรอบ halving ทุก สี่ ปีอย่างเดียว แต่มันสัมพันธ์โดยตรงกับวัฏจักรธุรกิจ หรือ business cycle ซึ่งวัดผลได้จากดัชนี ไอ เอส เอ็ม ที่เป็นตัวชี้วัดกิจกรรมทางเศรษฐกิจภาคการผลิตสำคัญของสหรัฐค่ะ การเปลี่ยนแปลงสำคัญในรอบนี้ก็คือ วัฏจักร สี่ ปีที่เราคุ้นเคยกัน มันดูเหมือนกำลังถูกยืดออกไปเป็นวัฏจักร ห้า ปี สาเหตุหลักๆ มาจากการที่อายุเฉลี่ยของการครบกำหนดชำระหนี้สินในระบบเศรษฐกิจโดยรวม มันถูกยืดออกไปค่ะ จากเดิมเฉลี่ย สี่ ปีกลายเป็น ห้า ปีในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด-สองพันยี่สิบสอง ซึ่งมันส่งผลต่อวงจรเศรษฐกิจทั้งหมด จากการคำนวณอายุเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักของหนี้สินที่ประมาณ ห้าจุดสี่ ปี เราเพาก็เลยคาดการณ์ว่าจุดสูงสุดของดัชนี ไอ เอส เอ็ม ซึ่งมักจะสัมพันธ์กับจุดสูงสุดของตลาดสินทรัพย์เสี่ยง รวมทั้ง Bitcoin ด้วยเนี่ย ก็น่าจะเกิดขึ้นในช่วงไตรมาสที่ สอง ของปี สองพันยี่สิบหก ค่ะ ไม่ใช่เร็วกว่านั้นตามกรอบ สี่ ปีเดิม
สองพันยี่สิบหก เลย ยาวขึ้นเยอะเหมือนกัน แล้วเรื่องตัวเลขราคาล่ะครับ ในช่วงจุดสูงสุดของวัฏจักรที่ยาวขึ้นนี้ มีใครพูดถึงบ้างไหม
มี CZ Binance ค่ะ ที่คาดการณ์ในทิศทางเดียวกัน เขาเชื่อว่าระดับราคา ห้าแสน ดอลลาร์ถึง หนึ่ง ล้านดอลลาร์ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ในรอบวัฏจักรนี้ ซึ่งหลายคนก็ตีความว่าเขากำลังพูดถึงกรอบเวลาประมาณปี สองพันยี่สิบหก ตามแนวคิดของ Novopal นั่นแหละค่ะ นอกจากนี้ CZ ยังแสดงความเชื่อมั่นด้วยว่า ในที่สุดแล้ว Bitcoin จะมีมูลค่าตลาดรวมแซงหน้าทองคำได้สำเร็จ แต่ก็ไม่ได้ระบุชัดเจนนะคะว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่
ถ้าจุดสูงสุดของวัฏจักรยังอยู่อีกไกลถึงปี สองพันยี่สิบหก แล้วในระยะสั้นถึงกลางนี้แหละครับ มีปัจจัยอะไรที่พอจะเป็นตัวกระตุ้นให้ตลาดกลับมาคึกคักได้บ้าง หลังจากช่วงที่ดูซึมๆลงไป
Mike Novogratz มองเห็นปัจจัยกระตุ้นที่เป็นไปได้อยู่ สอง อย่างค่ะ ที่เขามองว่ามีศักยภาพที่จะสร้างความพุ่งทะยานครั้งใหญ่ หรือ a real jolt to the upside ให้ตลาดได้ภายในช่วงประมาณ หก สัปดาห์นับจากตอนที่เขาให้ความเห็นนะคะ อย่างแรกเลยคือความคืบหน้าเรื่องการผ่านร่างกฎหมาย Market Structure Bill Clarity Act ที่ Washington ดี ซี กฎหมายตัวนี้สำคัญมาก เพราะมันจะสร้างกรอบความชัดเจนทางกฎระเบียบสำหรับการกำกับดูแลตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลในสหรัฐ ซึ่งเป็นสิ่งที่รอคอยกันมานาน ถ้าผ่านได้จริงก็จะเป็นแรงส่งเชิงบวกอย่างมากค่ะ อย่างที่ สอง คือความเป็นไปได้ที่ประธานาธิบดีสหรัฐ อาจจะเข้ามาจัดการเรื่องธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดก่อนกำหนด หรือมีความเป็นไปได้ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้ว่าการเฟดไปสู่คนที่มีท่าทีผ่อนคลายนโยบายการเงินมากกว่าเดิม Novogratz มองว่าการเปลี่ยนแปลงไปในทางนี้ก็จะเป็นอีกปัจจัยสำคัญที่กระตุ้นตลาดได้ค่ะ แต่ถึงอย่างนั้น Novogratz ก็ยอมรับนะคะว่า ตอนนี้ตลาดมันเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบที่อ่อนตัวลงหรือ softer range แต่เขาก็ย้ำว่าปัจจัยพื้นฐานหรือเรื่องราวของคริปโตเองมันยังไม่ได้เปลี่ยนไป และที่สำคัญคือแนวโน้มสภาพคล่องทั่วโลก หรือ global liquidity เนี่ยยังคงเป็นทิศทางขาขึ้น ซึ่งโดยรวมแล้วก็ยังเป็นผลบวกต่อ Bitcoin และสินทรัพย์ดิจิทัลอื่น ๆ ค่ะ
จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้ เห็นภาพที่น่าสนใจหลายอย่างเลยนะครับ ตั้งแต่การตีความเรื่องความผันผวนใหม่ ว่ามันไม่ใช่แค่ความเสี่ยง แต่เป็นโอกาสสะสมระยะยาว ไปจนถึงบทบาทของ Bitcoin ที่กำลังเปลี่ยนไปจริง ๆ จากสินทรัพย์ทางเลือกกลายเป็นสิ่งที่สถาบันใหญ่ ๆ มองว่าจำเป็นต้องมีในพอร์ต แล้วก็มีความเข้าใจเรื่องวัฏจักรตลาดที่ดูจะซับซ้อนขึ้น ไม่ได้อิงแค่ halving แล้ว แต่ไปเชื่อมโยงกับปัจจัยเศรษฐกิจมหภาค อย่างเรื่องหนี้สิน เรื่องกิจกรรมทางธุรกิจ
ใช่ค่ะ การที่หลายคนเน้นย้ำบทบาทของ Bitcoin ในฐานะเครื่องมือเก็บรักษามูลค่า ข้ามเวลาเป็นหมื่นๆวัน หมื่นๆปี แล้วก็ความสามารถในการป้องกันความเสี่ยงจากปัญหาเชิงโครงสร้างของระบบการเงินเดิม อย่างการที่เงิน fiat มันด้อยค่าลง หรือวัฏจักรหนี้สินที่ดูจะยาวนานขึ้นเรื่อยๆ มันก็นำไปสู่ข้อสังเกตที่น่าคิดนะคะว่า ในอนาคตข้างหน้าการรับรู้เรื่องความเสี่ยงที่แท้จริง มันคืออะไรกันแน่ ความเสี่ยงอยู่ที่การถือ Bitcoin หรือว่าความเสี่ยงมันอยู่ที่การพึ่งพาระบบการเงินแบบเดิมๆเพียงอย่างเดียว
เมื่อเราพิจารณาถึงการเปลี่ยนแปลงที่กำลังเกิดขึ้น ทั้งในแง่เทคโนโลยี แล้วก็ในแง่ความเชื่อมั่นต่อระบบการเงินที่เป็นอยู่ มันทำให้เราต้องตั้งคำถามจริง ๆ ว่า ในทศวรรษข้างหน้า นิยามของคำว่า สินทรัพย์ปลอดภัย หรือความเสี่ยงในโลกการลงทุน มันจะเปลี่ยนโฉมหน้าไปจากเดิมอย่างไร บางทีการไม่มี Bitcoin ในพอร์ต อาจจะกลายเป็นความเสี่ยงที่สำคัญกว่าการมีความผันผวนของมันก็เป็นได้นะครับ ขอให้ทุก step ของการลงทุนนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ อย่าลืมติดตามช่อง coin one oh one สำหรับมุมมองที่น่าสนใจต่อไปนะครับ